สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกรุณา LS Minima นั่นเองวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปเล่นเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเรามาอยู่กับกันในเกมนี้แล้วเนี่ยก็เป็นเกมที่ทุกคนรู้กันเคยนะคะว่า มีเพชร มีเงิน มีตัวละครแบบนี้ มีรองเท้าแบบนี้ มีเสื้อแบบนี้ มีกางเกงแบบนี้ มีข้างบนเขียนแบบนี้ก็อาจจะรู้แล้วนะคะว่าเป็นเกมอะไรนะคะ ถ้าเป็นง่ายๆก็ Free Fire นะคะ นอกจากในวันนี้นะคะทุกคน Free Fire เนี่ยเขามีอัปเดตท่าทางมาใหม่เนาะแล้วก็แบบถ้าเนี่ยเป็นท่าทางแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็น skin ปืนด้วยนะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนี่โอ้โห พึ่งมันจะเป็นแบบกระทะโมโคนะคะ ไปตีนะ ถ้าดูไม่ผิดนะ แล้วก็มีเป็นเสื้อนะคะ มาขายนะ แล้วก็เป็นคาตานะนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบโอ้โหทรงควงดีแท็กด้วยแบบเป็นกล่องทรงควงดีแท็กนี้ก็จะเป็นแบบเปลี่ยนบัตรสร้างห้องนี้เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนี้ก็เป็นแบบโอ้โหตัวละครฟรีด้วย นี่มีตัวละครฟรีอีกเซนนะคะ แล้วก็มีแบบเป็นกล่อง เอิ่มชุดนะ นี่มีแบบนี้ด้วย นี่ก็จะเป็น skin ปืน SVD เนาะ แล้วก็มีเป็น MP5 ถาวร เนี่ยอันเนี้ยก่อนที่จะมารหัสนี้เนี่ย RS หมวยเนี่ย รหัสที่เคยเล่นไปก่อนเนี่ยนะคะ จะเป็นรหัสจำไม่ได้นะ จะเป็นรหัสอีกรหัสหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มีตัว A นำหน้านะ ถ้าจะไม่ผิดมี A มีตัว A นำหน้านะ เคยมี MP5 อันนี้อยู่นะ ยังไงทุกคนลองไปเลื่อนหาดูมันจะเป็นแบบพวกชุด Baby Shark นะคะ เคยลงคลิปรหัสเก่าไปก่อนเนาะ ยังไงก็ไปเลื่อนหากันดูได้นะ เนี่ยมี MP5 แบบนี้อยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ถาวรนะทุกคนได้ประมาณ 7 วันนะคะ แล้วก็หายไปเลย <laughs> อันนี้ก็จะไปเกี่ยวกับคาตานะ Free Fire นะคะ บางเบาแต่รุนแรงมาแบบนี้ก็แบบอยากจะเติมนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ออกเซเว่นไม่ได้นะคะพ่อแม่ไม่ออก <laughs> ก็ไม่ได้ค่อยได้เติมเลยเนี่ย ก็ดูเท่นะเนี่ยทุกคน ไม่ได้แย่นะคะ ก็ชอบแบบมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ แล้วก็มีเกี่ยวกับพวกแบบมีแบบเลเซอร์ตรงสายฟ้าด้วยนะ ก็เนี่ยมันมีเลเซอร์ตรงสายฟ้าด้วยเดี๋ยวให้ดู ต้องค้างมันไว้ก่อนนะทุกคนเนี่ย เนี่ยมันมีเลเซอร์สายฟ้าด้วยนะ แล้วก็แบบท่าทางสวยมากเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นท่าทางคือถือคาตานะแบบนี้นะ แบบมือเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้นะ แล้วก็ แล้วก็จะถือแบบนี้ไปเลยใช่ปะแล้วตอนนี้มันน่าจะเปลี่ยนท่าทางไปแล้วเนาะ เติมขั้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยได้เข้ามาเมื่อไหร่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นมงกุฎนะคะ ที่เขาเอามาแลกกับ อันนี้นะเป็นคาตานะนะคะ กับ MP5 แล้วก็ skin ปืนต่างๆเนาะ แล้วก็มีเป็น airdrop นะคะ ต้องการ 5 แล้วก็เป็นกล่อง dtac 3นะคะ แล้วก็เป็นเซตทริสตันนะ อันนี้ก็จะเป็นบัตร สุ่ม skin ปืนแล้วก็ บัตร Diamond Royale นะคะ แล้วก็จะเป็นมงกุฎนะคะ คือบัตรสุ่ม skin ปืนเนี่ยเราไปลองหาดูแล้วนะ มันไม่มียังไง ทุกคนมีไหมบัตร skin ปืนมันเอาไปสุ่มยังไงคะคือตอนนี้เรามีสองอันแล้วอยากจะเอาไปสุ่มนะ แต่ว่ามันสุ่มไม่ได้อะ เพราะเราหาไม่เจอนะคะ บัตรสุ่ม skin ปืนอะ แล้วก็ มีชุดมาใหม่นะคะ เป็นชุดสาวน้อยไวซ่าเมกาไซเบอร์ อือหือไวซ่าด้วย นะคะ แล้วก็จะเป็นนี่มันจะเป็นชุดแบบนี้นะทุกคน คือแบบชอบพิสดารนะ คือทรงผมแล้วก็แบบชอบทั้งเซตเลยนะ แต่ไม่ค่อยชอบ ข้างหลังเท่าไหร่นะ ข้างหลังมันเป็นปีกเนาะ แต่ว่าก็พอสวยนะคะ ข้างหลังแบบสวยตรงที่มันมีเอฟเฟกต์ตรงแบบตรงไอ้ตรงเนี้ยสีเหลืองๆอะนะคะ แล้วก็ต้องการประมาณ100โทเค็นเนาะ แล้วก็มีเป็น skin ปืน ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> ปกติเล่นบ่อยแต่จำไม่ได้แล้ว แล้วก็มีเป็นแบบชุด ชุดว่ายน้ำผู้ชายเนาะ แล้วก็มีเป็นชุดอะไรสักอย่างนี่นะซี่โครงแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นโอ้โห เพิ่งเคยเห็นแบบ <laughs> เพิ่งเคยเห็นทรงผมทุกคน คือมันน่าจะมาในเซตที่แล้วเนาะไอทรงผมสีเหลืองของผู้ชายคนนั้นนะ แล้วก็มีนกน้อยนะคะ หรือเปล่านาคน้อย <laughs> แล้วก็มีเป็นเพนกวินนะคะ มีร่มซูชิแล้วก็มีอะไรต่างๆนี่อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ skin ปืนนะคะดาร์กนะคะแล้วก็เป็นแม็กเจ็ดนะคะ แล้วก็มีบัตรอะไรไม่รู้เนี่ย คือแบบบัตรนี้มันเอาไปทำอะไรอะทุกคน เคยสุ่มนะโคตรเกลือเลยว่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกางเกงเท่ๆนะ แล้วก็เป็นกล่อง skin ปืนทั่วไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันเนาะยังไงทุกคนก็สามารถมาดูได้นะ มันเริ่มวันไหนไม่รู้แหละลืม มันจะมีที่เขียนบอกอยู่แต่หาอะไรไม่รู้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบกิจกรรมฟรีนะคะ login 5 วันกระโดดลั่นล่ม <laughs> พูดผิด ถูกแล้ว แล้วก็เป็นกิจกรรม รถนะคะ เป็นรถสปอร์ตแล้วก็ airdrop นะคะ แล้วก็เป็น 18 กยนะคะ ก็จะเป็น login รับฟรี item นะคะ แล้วก็จะเป็น วันที่ 19 เนาะ จะเป็น เป็นกระทะโมโคนะคะ แล้วก็วันที่ 7 นะ จะเป็นวันที่ 20 26 วันที่ 20 26 เนี่ย เป็นไอเทมเด็ดนะคะเป็นชุดผู้ชายเนาะแล้วก็วันที่ 25 26 เนี่ย เล่น10ตาล่าท่าทางนะคะนี่ก็จะเป็นตาหาโทเค็นเนาะนี่มันจะเป็นเกี่ยวกับพวกไม้กระบองนะคะ ไม้เบสบอลเนาะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นเติมขั้นนะคะ ส่วนเติมขั้นนะ ก็คุ้มอยู่นะ เคยเติมไปแล้วแหละแต่โดนแบน ตอนนี้คือประมาณโดนแบนไปประมาณสองรหัสแล้วเนาะเป็นรหัสลูกท่านมิ้นแล้วก็รหัสเดอะล็อกเกอร์นะคะโดนแบนไปเนาะมันจะมีตัว A นำหน้านี่แหละเนาะสองคือแบบเคยจำได้อยู่นะ มันเป็นเคยมีแบบยูทูบเบอร์คนหนึ่ง add เรามานะคะทุกคน แล้วก็เขาขอ UID เราไปเล่นด้วยนะ แล้วก็ต้องลองไปถามเขานะ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณแบบคนนี้นะ2003พี่เกดอะถ้าเราจำไม่ผิดนะคะเราค้นหาดูดิเผื่อมี2003จึ๊กโอ้ยน้ำมัน3003 2003อาพี่เกดเนาะถ้าจะไม่ผิด นี่ทุกคน เนี่ยคนนี้แบบเขาเคยมีอยู่นะเขามีชื่อเราอยู่นะ ยังไงแบบเขาเคยมียูทูบแหละ แล้วยังไงทุกคนก็แบบลองไปถามเขาได้นะ เพราะว่าเขามีชื่อเราอยู่เนาะมีเป็นตัว A นำหน้าไหม A ไม่ก็ตัว A ตัว B นี่แหละเดี๋ยวลองแอดเข้าไปดิ ตัว A ตัว E นำหน้านี่แหละเนาะถ้าจะไม่ผิดนะคะ ก็เรามาแค่นี้นะคะ พามาดูกิจกรรมใส่ฟรีๆเนาะยังไงทุกคนก็เคยเห็นแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง RS Minimal ด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ